ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาล สอง ทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการประเมินพัฒนาการด้านสติปัญญานะคะของวันที่สองนะคะ ให้เด็กๆทุกคนเตรียมใบงานแผ่นนี้ขึ้นมาลูก อ่า เราจะทดสอบกันในวิชาภาษาไทยนะคะลูก เขาให้เราเขียนส่วนที่หายไปแล้วก็ฝึกอ่านนะคะ เรามาดูรูปภาพกันก่อนนะคะ อันนี้รูปอะไรคะ ดาวใช่ไหมคะ เขาให้เราเขียนคำว่าดาว อ่ะเขากำหนดตัวหนังสือมาให้นะคะอ่ะกำหนดพยัญชนะมาให้ให้เด็กๆเติมพยัญชนะที่หายไปนะคะ ต่อไปลูก จาน จานอ่ะไปดูสิคะ จาน ตัวอะไรที่หายไปให้เด็กๆเติมให้ครบนะคะ คำต่อไปลูก ปาก ปาก และตัวสุดท้ายค่ะ ยาย ยาย อ่ะ ลองสังเกตดูนะคะ ฝึกการสังเกตนะคะลูก อ่ะ เติมตัวที่หายไปนะคะ ข้างล่างนะคะ เขียนชื่อของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ให้เด็กๆทุกคนไปทำกันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวไปพบกับวิชาต่อไปเลยนะคะ ค่ะเด็กๆคะ วิชาต่อไปก็จะเป็น ทบทวนอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ตัว A ถึงตัว Z แล้วเขียนตัวอักษรตามรอยประ ฝึกออกเสียงตัวอักษรนะคะ อ่ะ เขากำหนดตัวอะไรนะ ตัว A ถึงตัว Z ให้เราใช่ไหมคะ ตัว A ถึงตัว Z นะ ให้เด็กๆทุกคนไปคัดตามรอยประนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ อ่ะ เด็กๆไปทำกันเลยค่ะ อ่ะ สำหรับวันนี้มีสองวิชานะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ